รางวัลแม่แห่งชาติปีนี้ครับ
ณ หมู่บ้านบ้านหนองใหญ่ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวสวยที่สุดในหมู่บ้าน และเป็นครอบครัวที่อบอุ่น รักใคร่กันดี มีความสุขสงบ ขอเชิญพบกับครอบครัวของเขาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเพ่งเฮงนะคะส่วนผัวดิฉันนี่ชื่อเวียค่ะ ดิฉันนะคะมีลูกสาวอยู่ผู้หนึ่งผู้งามผู้งามค่ะชื่อเปิ่นนะคะเชิญรับฟังเลยแม่เชิญส่งน้องเปิ่นเดี๋ยวเลยเด้อ เปิ่นลูกเปิ่นโอ้มันจะโกนจะง่ายเหรอหน้าตื่นเดี๋ยวนี้ เปิ่นลูก เปิ่น
โอ๊ย จะจมอีหยังดอก แม่
ด้วย
จมได้จมดี อีหยังล่ะนี่เดี๋ยวเบิ่งให้หยัง อีหยัง
เปิดลูกมาพี่แล้ว
โอ้ย ลูกหลาน ลูกมาสตาของแม่ คือสิอยากได้ผัวตั้งแต่น้อยเนาะ มีลูกสาวงามแม่เอ้ยต้องทำใจ กำเนิดมันดี ดาราใหญ่สอนมอเตอร์ไซค์ละบ้านดอกปูมาให้บ้านเพิ่นเว้าหมดบ้าน ลูกไปขึ้นเต้นรอดอฟังแล้วมันน่าอายออกยังสอนยังเบิ่งมันจะพอกใส่แม่บอกเข้าใจแม่บอกพัฒนาลูกเอ้ยลูกลาดารา ของแท้สำหรับต้องตาวิชาบ่เคยแพ้หนังสือดาราถือมาคำแท้บ้านใดมีแห่มีงานจะแล่นไปเป็นหัว ควายไทยเป็นสาวเป็นแสที่เขาเมาสบายเป็นสาวเป็นแสบ่จักเขาวายไปบ่ สมัยเดสไตล์ของดารา ของดารา
ยายเค้กลำเลิศสวนดูนี่ลูกหลามันสิกลายเป็นขนมครกเด้
เดสตาของแม่เดสตาของแม่ อยู่ให้เขาแห่วันพักแน่นอน เดสตาของแม่เดสตาของแม่ แฟนคลับผู้ชายหลายแน่นอน
ผู้ชาย หลายแน่นอนอย่าได้เงียบหนาก่อนที่ผมว่าสามเด้อ
อยากไปโรงเรียนก็แฟนเสีย
ปันมันจะมองทุกอย่างเหรอมึงจะตื่นติ
เป็นหยัง
เฮ็ดโตสิแล้วใจหาลากหน้าลากตาไม่น่าตา
เฮ็ดหยัง
ใส่ยังกินเขาไปตองดิไป เอ๊ะ ไปหาอาบน้ำล้างหน้าล้างตาแม่
เฮ้ย มื้อนี้วันหยังเนี่ย อุ้ยมื้อนี้วันเสาร์
เสาเราเป็นยังมาดิ
เอาจังไหน
มีเงินใส่มาให้แล้วเธอเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนหน้าหูจะเฮ็ดแต่งโต
นั่นเด้นั่นเด้นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเขาเฮ็ดหน้านั่นเด้
จ้าล่ะเฮ็ดหน้ายังหน้าหูจักไปว่าหน้าผู้ใด
โอ้ยออกมาออกมาดูแม่
ไปนี่สนี่ละ ถามว่าขออีก ห้าร้อย เตาเทาตามันมาไปเฮ็ดหน้าก่อนโอ้ยลูกสาวคอย
นี่แหละค่ะเป็นแม่ภาษาอะไรไม่รู้จงนี่จะจงก็จง ต้องสะพายด้วยนี่ขาดดังด้วยแล้ว ยังบุก มาเด้อเป็นยางเส้นพัน
สวยบ่สวยบ่
ยางเส้นพัน มือนี่อ่ะมันก็มาหอนแหมือ หอนให้ โลกนี้เดี๋ยวผัวฝรั่งก็เปิดแอร์จักบาทอยู่ โอ้ย หอนเส้นพันแล้ว เมื่อยแต่นอเดี๋ยวแต่งตัวงามก่อน ป๊าดสมัครคืออำแท้ ตลาดยังเนี่ยเสื้อผ้ามีเงินหาลอย วันนี้นะคะ อีเปิลเนี่ยอีเปิลอีเปิลนัดผู้บ่าวไว้ผู้บ่าวเปิลน่ะซื้ จอน รอ ลากกินไปเลย รวยโพมหักเปิ้ลผู้เดียว เปิ้ลจะมาภูมิใจนี่เปิ้ลต้องแต่งตัวงามถามผู้บ่าวเปิ้ลก่อน แต่ปันใดเนาะผู้บ่าวเปิ้ลสิมา สมัครหอนมาเอาที่นอกมือนี่
สวัสดีครับ ผมชื่อจอห์นเพื่อนผมชื่อตังเราจบมาจากวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนผมมาแนะนำให้แฟนผมรู้จักนะครับ
จอน ไหนแฟนนาย แฟนนายเหรอเนี่ย คนก็เห็บหมาจ้ะ
ก็เราหาได้แค่นี้อ่ะ แล้ววันนี้เราจะไปไหนดี
อุ๊ยจอน เขาอยากซื้อเสื้อผ้าเนี่ย มามีให้ตังมาห้าร้อย
จอนจอน จอนตัดว่า ตัดว่านายตาต่ำมากเลย โอ้ พูดได้ด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าเห็บหมาพูดได้จ้ะ
แล้วนายจะไปเซ็นทรัลกับพวกเราไหม
ไม่แหละไม่แหละ นายหูตานาย ไม่เอาดีกว่าไปสองคนเถอะเดี๋ยวคันคัน เดี๋ยวคันเนี่ยไม่เอา
งั้นนายไปรอเราอยู่ที่บ้านนะ บ๊ายบาย
อุ๊ยบรรยากาศแถวนี้ช่างสวยอะไรขนาดเนี้ยตอนรู้สึกเหมือนเปิดเลยไหมอ่ะ <laughs> ฉันภูมิใจอะไรขนาดนี้เนี่ยได้ควงแฟนหนุ่มหล่อๆหน้าตาก็สวย โอ้ย จะ perfect อะไรขนาดนี้เนี่ย ไปไปกันเถอะ
เสื้อไหมคะเสื้อไหมเสื้อไหมเสื้อไหมคะ
อย่างนี้อุ๊ย ไม่ใช่ ตัวละเท่าไหร่คะ
สองพันห้าค่ะ
อยู่ห้าร้อยเซ็นไว้ได้ไหมคะ
ถ้าไม่ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็หนีค่ะ
งั้นมี อ่ะค่ะ ห้าร้อยตัวหนึ่ง ขอนะคะ
ขอไม่ได้นะคะ
เปิ้ลจอนอยากได้เสื้อตัวเนี้ย
อุ๊ยลงไป
ตัวนี้พันสองค่ะ
เราเราลืมเอาตังค์มาทำไงดี
อุ๊ยทำไงดีล่ะทำไงดี
เนี่ยจะซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อก็ออกไปขวางหน้าร้านออกไปเดี๋ยวนี้เลย
คิดว่าฉันสนเหรอคิดว่าฉันสนเหรอคะฮะเดี๋ยวจะไปขอตังค์แม่อย่างนี้ค่ะแม่รวยค่ะหมาม้าค่ะหมาม้า ค่ะปาที่ร้านแค่นี้ก็ซื้อไม่ได้แต่เป็นสวยเก่งกับขาดัก
โอ้ยลูกเข้าไปใส่หน้าเถาเนาะ ไปซื้อสภาหล่อใส่เนาะแม่เส้นทางขับหัวสิ โอ้ยเปิ้ลไปใส่เนาะเปิ้ลโอ้เถาเถาเงี้ยไงเห็นหน้านี่ดำแรงเลยนี่สิผู้หายเฮงงามอยู่ หนาก็แค่เคงนี่เดี๋ยวจะไกลกันคือ
นี่นะจอร์จมันจะเป็นบ้านของเขา
เป็นหนักเปิ้ลมากเลย
แต่แบบว่าป๊าป๊ากับหมูไม้อยู่คฤหาสน์นานอ่ะ แบบเห็บหมัดมันกัดอ่ะอยู่คฤหาสน์ก็เลยมาอยู่บ้านสถุนสถุนอย่างเงี้ย
โอ้
จอร์จ
แม่ป้าใส่มาก่อน
ไปเซ็นทรัล
แม่ไทยนี่
ผู้เบา
ผู้เบา
สวัสดีครับ
ท่าทางหน้าตาเลย แต่ว่านิสัยนี่แย่ที่หายวะ
แย่กับมา
ผ้ามันอย่างนี้
ขอเงิน
ว่าหาของแล้วขอเห็นหยัง
แล้วทำไม
นี่แล้วมึงเห็นหัวผมออก
บอกนะคะ ที่ขอเงินอยู่ทุกวันทุกวันนี่ถ้าไม่สวยไม่เลิศจะซื้อไม่ได้นะคะ
อันที่เป็นพ่อมันดีก็ต้องมาต้องมาพออีก โอ้ยมองหาแล้วซุ้มว่าสี่
เอาใจเย็นเขานั่งลงเดี๋ยวข่อยเกี้ยเองยังเปิ้ลไม่ยังอีก
ขอเงิน
นั่นใจ
เงินเจ้า
ไปขายโตผมก็มีเงินให้ดอก เฮ็ดโตสิใจเวียงย่างมันตะเฮ็ดไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าผมก็มีเขากินแล้วนี่
ชอบเกาะผู้ชาย
แต่ผู้ชายก็ต้องขอนะ
นี่ไงหล่อๆนี่ไงเขาลืมตังค์ไว้บ้านคุณหมอม้า
โตซื้ออย่าง
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดลาวสิคะแต่ว่าจอร์จฟังไม่รู้เรื่อง
ห่วยอย่ามาแอบเบลโนดีเด้อเฮ็ดโตน่ะหน้าตาดังกับบ่มีอยากบอกได้
จะให้ไม่ให้
ไม่มีตังค่ะ
เอาเงินมาเอาเงินมาเร็วๆ